สวัสดีครับวันนี้มาพบกับมาสเตอร์นนท์
และมาสเตอร์ตะ
วันนี้กิจกรรมกลางแจ้งของเราจะเป็นการเต้นแอโรบิกนะครับหรือการขยับ ร่างกายการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาทำไปพร้อมกันเลย ท่าที่หนึ่งเดี๋ยวเรา จะกระโดดตบนะครับถ้าพร้อมแล้วถ้าเริ่ม ยืนตรงครับ นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันนะครับอ่าเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ในส่วนของท่าที่สองนะครับเด็กๆให้เด็กๆชูมือขึ้นด้านบนนะครับ เขย่งปลายเท้าเล็กน้อย นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ
ท่าที่สามนะครับเด็กๆเอามือจับไหล่ เราจะหมุนหัวไหล่ไปข้างหน้าสิบครั้งนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าอย่าเพิ่งเอามือลงนะครับ ต่อไปหมุนไปข้างหน้าแล้วเราก็จะหมุนกลับหลังสิบครั้งเหมือนกันครับถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่ามือลง
ท่าที่สี่นะครับเด็กๆให้เด็กๆเอามือจับที่เอว เราจะทำการหมุนเอวนะครับเด็กๆเราจะเริ่มจากทางซ้ายก่อนนะครับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่าเพิ่งเอามือลงนะครับเด็กๆหมุนกลับทางด้านขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ต่อไปท่าที่ห้านะครับเด็กๆเอามือจับที่เข่านะครับเราจะงอแล้วเหยียดหัวเข่านะครับมือจับที่เข่านี่นะครับเดี๋ยวหันให้ดูด้านข้างด้านข้างเป็นแบบนี้มือจับที่เข่า เวลางอเหยียดเราจะงอแบบนี้นะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงอแล้วเหยียดสิบครั้งครับ เริ่ม หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่หกนะครับเด็กๆให้เด็กๆก้มเอามือแตะปลายเท้านะครับ ในลักษณะนี้นะครับเด็กๆถ้าเด็กๆคนไหน เอามือแตะปลายเท้าไม่ได้นะครับให้ก้มลงไปให้เยอะที่สุดนะครับเด็กๆเราจะมาเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับเด็กๆเราจะวิ่งอยู่กับที่นะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นมากำมือหลวมวิ่งอยู่กับที่นับหนึ่งถึงสิบพร้อมเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เมื่อสักครู่เราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วนะครับเด็กๆในส่วนต่อไปกิจกรรมกลางแจ้งของเราก็คือการเต้นแอโรบิกครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาถ้าเด็กลุกขึ้นพร้อมแล้วให้เด็กเต้นไปพร้อมกับมาสเตอร์เลยนะครับผม
Five, three, two, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, three, four, five, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, six, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, two, three, five, six, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, eight, seven, six, five, four, three, two, one, three, four, seven, eight, seven, four, three, two, one, one, five, six, seven, eight, seven, four, three, two, one, three, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, eight, seven, four, three, two, one, one, two.
Three, four, five, six, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, three, four, seven, eight, six, five, four, three, two, one, two, four, five, six, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, two, five, six, eight, six, five, four, three, two, one, one, two, three, four. One, two, three, four, five, six, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, eight, seven, four, three, two, one, five, six, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Three, two, one.
ครับเด็กๆ เมื่อสักครู่เราก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันไปแล้วก็คือการเต้นแอโรบิกนะครับเด็กๆ เด็กๆสามารถกลับไปซ้อมนะครับ ให้เกิดความคล่องแคล่ว เกิดความชำนาญ และเด็กๆสามารถถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้มาสเตอร์ทั้งสองคนดูได้นะครับสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งในวันนี้มาสเตอร์ทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย